วันนี้รับบทหนักซ่อมเครื่องตัดหญ้า โอ้ไปตกปลา เด็กตกปลา ตกในโคกน้องนาเราหรือเปล่าวะเนี่ยพวกนี้ สงสัย <laughs> มัน ใช่ พวกนี้จะแอบตกปลา อ๋อแอบตกปลาแน่นอนเลย เดี๋ยวไปดูมันก่อนนะเผื่อมันตกปลา มันมาแล้วเพื่ออะไรวะ ขอตกปลาแน่นอนเลยพวกนี้
สวัสดีครับ เป็น FC ร้านทอมอเตอร์ประพลชัยครับ
อะไรนะพวกเองอะไรนะ
มาขอสติ๊กเกอร์ครับ
<laughs> พวกเองนึกว่ามาแอบตกปลาในที่นี่ไม่ได้เองเป็นอะไรนะ
เป็น FC ร้านทอมอเตอร์ประพลชัยครับ
เป็น FC ครับ
ไหนเองมานี่สิไอตัวดำน่ะมานี่ เฮงเองปั่นจักรยานวนไปวนมาใช่ไหม
ครับ
เองเป็น FC
ครับ
เองติดตามยังไง
ติดตามทั้งสองช่องเลยครับ
ทั้งสองช่องไงครับช่องทอมอเตอร์กับทอเรซซิ่งช็อป
เองอ๋อช่อง YouTube นะ
ครับ
ชื่อช่องอะไร
ช่องร้านทอมอเตอร์ประพลชัยแล้วก็
ใช่ครับ ทอเรซซิ่งช็อปครับ
ไอ้ยะ แล้วพวกเอง เองมีโมไซค์ยัง
มี
ยังครับ
ผมมีแล้วครับ
เองมีแล้วอ๋อแต่ได้ขับไหม
ไม่ครับไม่ค่อยได้ครับ
เด็กน้อยอย่าเพิ่งขับ เป็น FC ได้แต่โมไซค์อย่าเพิ่งขับเพราะว่าให้มันโตกว่านี้ก่อนเนอะ
ครับ
ไอ้นี่ล่ะ
ครับ ยังไม่มีมอเตอร์ไซค์ครับ
แล้วก็อยากรู้จักช่างบุญหอด้วยครับ
นี่ แล้วเองล่ะ
อยากรู้จักช่องช่างบุญหอด้วยครับ
อะไรเองอยู่ไกลไหมอยู่ไหนนี่
อยู่บ้านทุนขาด
อยู่ บ้านถนนครับ
อ๋อถนนขาดหมู่14เนาะ
ครับ
เดี๋ยว แล้วว่างๆเองก็แวะมาช่างบุญหอใจดีไม่มีอะไรหรอก
ครับ
แต่พวกเองยังไม่มีมอไซค์อันนี้มีแต่ไม่ได้ขับ อย่าเพิ่งขับเลยลูกเอ้ยเด็กน้อย
ครับ
แล้ววันนี้เองขับรถวนไปมานึกว่าอะไร ที่แท้เองเป็น FC แล้วอยากได้อะไรนะ
อยากได้สติกเกอร์ครับ
สติ๊กเกอร์ครับ
เอาไปปิดจักรยานก่อนเนาะ
ครับ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจัดให้ นะครับทำไงได้นะครับในเมื่อเจ้าหนูเป็น FC แต่ยังไม่มีมอเตอร์ไซค์มาขอสติ๊กเกอร์เพื่อไปปิดจักรยานเราก็ นี่จัดให้นะครับเป็นตัวใหม่เลยตัวนี้ ทำไงได้ <laughs> ให้ทุกระดับ อ่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปปิดจักรยาน ถึงไม่มีมอเตอร์ไซค์ เราก็ให้ได้ขอให้ปิดจักรยานอ่ะโอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เองจะกลับบ้านเลยเนาะ
ครับ
ขับรถดีๆเด้อ
ครับพ่อจะผ่านมาที่
โอเค
ว่า
นี่หลายวันครับ
ว่า
อะไร
ผ่านไปผ่านมาที่นี่หลายวันแล้วแต่ไม่กล้าเข้ามาสักที
อ๋อเองผ่านเรื่อยประจำนะ
ครับ
แต่เองว่ายังไงนะ
ครับ
ผ่านมาประจำทุกวันเลยครับว่าจะเข้ามาแต่ก็ไม่กล้าเข้ามาครับ
นี่
ครับ
วันนี้เลยตัดสินใจเข้ามาครับ
นี่
ครับ
อ๋อ เอ็งอยากได้สติ๊กเกอร์มานานแล้ว
ใช่ครับ
ทำไมไม่เข้ามากลัวอะไร
คนมันเยอะครับ
คนมันเยอะ
อ๋อแต่วันนี้คนน้อยหน่อยเนาะ
ครับ
เอาโอเคงั้นเดินทางปลอดภัยหนูไป
ครับนี่ครับ
ครับผมครับผมโอเคครับ อ้าวไปเถอะไอ้หนุ่มน้อย ระวังรถด้วย โอ้วันนี้ FC มาครับ